วันเสาร์นะคะเด็ดเดี่ยวตัดสินใจฟันชอบนะคะมีอะไรคุณจะเป็นคนฝ่ายตัดสินใจแล้วคุณเป็นคนที่ตัดสินใจแบบเด็ดขาดมากเด็ดเดี่ยวมากไม่ฟังอะไรยังไงมั่นใจในตัวเองสูงมากคนวันเสาร์เลยพื้นฐานดวงเป็นแบบนั้นเลยนะคะแกร่งกล้าโดดเด่นโอ้โหวันเสาร์เลยนะใครวันเสาร์ไปพิจารณาตัวเองนะว่าเป็นแบบนั้นไหม ถ้าเกิดสมมุติเกิดวันเสาร์แต่ไม่กล้าให้ทำอันนี้เฮ้ยเราคงทำไม่ได้หรอกไม่ใช่คนวันเสาร์หรอกค่ะเกิดผิดวันคนที่เกิดวันเสาร์ธาตุดวงของคุณต้องแข็งแกร่งค่ะธาตุดวงของคุณต้องฉับฉับนะคะคนวันเสาร์นะโอ้โหคุณต้องเด็ดเดี่ยวอะค่ะเด็ดเดี่ยวมั่นใจในตัวเองสูงเชิด อะไรแบบนี้คนวันเสาร์นะถ้าเกิดว่าคุณไม่ตรงกับที่ครูบอกนะคะคุณเกิดผิดวันนะคะเลขสำหรับคนวันเสาร์ ที่ดีเลขมงคลเลขเบิกโชคเบิกลาภเลขไว้เสี่ยงโชคหรืออะไรของคุณก็ตามเลขที่ออกคือ368 368คือเลขมงคลเลขดีเลขเด่นเลขที่ทำให้คุณรวยได้นะคะคุณเพราะฉะนั้นไปดูในมือถือค่ะต้องมีนะคะเลขใดเลขหนึ่งเลข3เลข6เลข8ต้องมีเข้าใจนะต้องมีเน้นเลขที่ครูบอกไปเลขไหนโฉลกกับวันไหนต้องมีสักตัวหนึ่งก็ยังดีเพราะมันจะเป็นตัวเบิกเลิกเบิกโชคเบิกลาภนะจ๊ะที่ด้วยที่คุณเป็นคนเด็ดเดี่ยวมากเกินไปตัดสินใจอะไรเร็วอาจจะแบบเฮ้ยตัดสินใจโดยไม่ฟังมือขวามือซ้ายไม่ฟังข้างหน้าไม่ฟังข้างหลังไม่ฟังพ่อแม่ เราเป็นคนเด็ดเดี่ยวเราเป็นผู้นำเนาะเราก็อยากตัดสินใจชั่วชั่วชั่วแต่ทุกการตัดสินใจก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จเสมอไปจริงไหมคนวันเสาร์มันอาจจะเกิดจากความใจร้อนทะลุอยากเด่นอยากโดดอยากเด่นของเราเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณควรมีและขาดไม่ได้จริงๆนะสำหรับคนวันเสาร์คือ องค์พญานาคหรือพญานาคราชค่ะ คนวันเสาร์คุณควรมีบูชาหรือมีแต่ท่องไม่เป็นอะไรก็ตามนะคะคุณเปิดบทสวดไว้อะไรไว้นิดๆหน่อยๆได้หมดค่ะไม่ต้องซีเรียสอันนั้นก็ทำไม่ได้อันนี้ก็ทำไม่ได้ก็ชีวิตถึงได้ย่ำอยู่แบบเดิมลองให้ชีวิตมันง่ายแล้วไปต่อได้โอเคไหมคะมีองค์พญานาคเล็กๆสักองค์ หรือว่าบูชามาสักคุณลงทุนมาทั้งชีวิตหมดไปเท่าไหร่แล้วล่ะ กับการลงทุนในสิ่งที่ครูบอกหมดหลักแค่หลักสิบหลักร้อยลองเถอะค่ะนะชีวิตมันอาจจะแลกมากับหลักสิบล้านหลักร้อยล้านใครจะไปรู้ไม่ต้องถามนะคะองค์ไหนคะแม่องค์พ่อปู่แม่ย่าพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาพ่อปู่สัตตนาคานาคราชหรือพ่อปู่อนันตนาคราชหรือองค์มุจลินหรือองค์ไหนก็ได้ค่ะองค์ไหนก็ได้นะคะที่คุณแบบ บูชามาแล้วใจคุณดีคุณชอบที่ท่านเป็นองค์สีเขียวคุณชอบที่ท่านองค์สีดำคุณชอบที่ท่านองค์สีขาวองค์ไหนก็ได้ได้หมดค่ะ